ค่ะ
ค่ะ
ใบชะพลู
ค่ะ
อันนี้เราจะห่อเมี่ยงคำค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นเราใส่เลยก่อนค่ะพี่
เราใส่กากมะพร้าวก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ใส่ถั่ว แล้วแต่คนชอบนะคะ
ค่ะ
อ่าอย่าเผ็ดมากบางคนเขาก็ อ่าไม่ชอบนะคะบางคนก็ชอบ
ขออนุญาตนะคะพี่ พอดียืนผิดมุม
<laughs> หมดแล้วค่ะนะคะแล้วเราก็
ค่ะ
ใส่น้ำจิ้ม
ค่ะ
ค่ะ อันนี้น้ำจิ้มเราใช้สมุนไพรข้างบ้านหมดเลยนะคะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
ค่ะ เนี่ยค่ะน้ำจิ้มเราจะไม่เหมือนใคร เนี่ยค่ะ
อืม
ใส่น้ำจิ้มค่ะเราก็ ห่อปกติอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วเราก็ใส่ปากเลย
ค่ะ
อร่อย
ค่ะ
ค่ะแค่นี้ค่ะลองลองดูได้นะ
ก็จะ
ค่ะ
ห่อแบบนี้นะคะ
ค่ะห่อนี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ลองชิมลองชิม
ค่ะลองชิมดูนะคะ อันนี้ค่ะ